เรื่องจริง Night Life
ต้องเล่นแบบมีเป้าหมาย ทุกเกมที่คุณเล่นน่ะมันต้องมีเป้าหมายคือความรับผิดชอบสำคัญมากคือนักกีฬาอีสปอร์ตเนี่ย มันไม่ต่างกับนักกีฬาทั่วไปเลยมันมีตารางฝึกซ้อมที่ fix เอาไว้
การเป็นเกมเมอร์เนี่ย หรือว่า pro player เนี่ยมันมีการต่อยอดด้วย ซึ่งไม่ใช่ทุกคนที่จะต่อยอดตรงนั้นได้
ถ้า peak สุดๆก็หลักแสนต่อเดือนเหมือนกันครับ ผมกระเถิบตัวเองไปเป็นสตรีมเมอร์ด้วยมันคืออีกหนึ่งทางเลือกของอาชีพที่จะสามารถสร้างรายได้ให้เราได้มีหลายแพลตฟอร์มครับเราจะได้หลักเงินเดือนเงิน donate เงินที่เขาอยากจะให้
นำเสนอโดย Nescafe กระป๋อง
คุณผู้ชมครับทุกวันนี้อุตสาหกรรมเกมและ e-sport เนี่ยได้กลายมาเป็นหนึ่งในธุรกิจที่กำลังมาแรงมากๆ แล้วก็มีการเติบโตขึ้นเรื่อยๆทั่วโลกนะครับและถ้าจะบอกว่าในวงการ e-sport ของบ้านเราเนี่ยก็มีการแข่งขันกันยังดุเดือดไม่แพ้ในต่างประเทศเลยเพราะว่าแต่ละค่ายเนี่ยจะมีการลงทุนจ้างพนักงานให้มาทำหน้าที่เล่นเกมเพียงอย่างเดียวครับมีเงินเดือนมีสวัสดิการต่างๆให้เหมือนกับพนักงานของบริษัททั่วไปถามหน่อยว่างานแบบนี้เอาจริงมีใครบ้างที่ไม่อยากจะทำแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ทุกคนจะสามารถผ่านเข้ามาได้นะครับถ้าคุณไม่ใช่จะเรียกว่าเป็น professional gamer หรือว่าเกมเมอร์ที่ระดับพระกาฬระดับท็อปของประเทศเนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีพวกเขาอยู่แล้วขอต้อนรับสมาชิกทีม King of Gamer Club หนึ่งในตัวแทนของนักกีฬา e-sport ของประเทศไทยครับสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
คุณปรินซ์แสดงว่า3คนนี้จะเรียกว่าเป็นเกมเมอร์มืออาชีพก็ว่าได้แล้ว
ครับ
3คนนี้ทำมากี่ปีแล้วอะ
ก็น่าจะฮิวโก้น่าจะประมาณอยู่กันมาน่าจะ3 ปีแล้วครับ สองคนนี้ก็ประมาณ2 ปี
2 ปีครับ
เมฆกับบอสคือคนละ2ปีใช่ไหมเอางี้ถามฮิวโก้ก่อน กว่าจะมานั่งตรงนี้ได้ในรายการนี้ได้อะกว่าจะนั่งเคลมตัวเองว่าเราคือ professional gamer ได้อะ ผ่านอะไรมาบ้าง
ก่อนหน้าที่เราจะเป็น โปรเกมเมอร์ชีวิตผมก็ผ่านคำว่าเป็นเด็กติดเกมมาก่อน พอเรารู้จักแล้วว่าเราเด็กติดเกมคืออะไรเราค่อยพัฒนามาเป็นคนเล่นเกม
แล้วตอนที่เป็นเด็กติดเกมมีปัญหาไหมทางบ้านบ่นไหม
ก็ตอนที่เป็นเด็กติดเกมก็มีครับมีกับส่วนใหญ่จะเป็นคุณพ่อคุณพ่อจะแบบไม่ค่อย
พ่อบอกว่าไง
โอเคเรื่องก็คือเล่นเยอะเกินไปอะไรอย่างนี้แต่ว่าผมก็จะ
เออ
สำหรับตัวผมนะฮะจะเป็นการดีล กับพ่อแม่ว่าผมขอเล่นเท่าไหร่ก็ได้ แต่ผมจะรักษาสิ่งที่ผมต้องรักษาเอาไว้ให้ได้
อย่างเช่น
อย่างเช่นการเรียน
แล้วณจุดไหนที่พ่อแม่บอกว่าโอเค แกทำได้อย่างที่ฉันต้องการแกเข้ามหาลัยได้แล้วณจุดไหนที่เขาปล่อย
ก็น่าจะเป็นตอนม.6 ขึ้นปี 1เพราะว่าตอนนั้นผมก็คือผลการเรียนก็คือผมคุยเขาไว้แล้วผมเป็นคนคุยตรงๆผมบอกเขาเลยไว้เลยว่าเฮ้ยจะเข้ามหาลัยเนี้ย เขาเกรดต่ำสุดเข้าอ่ะ 2.75 ผมทำแค่นั้นแหละ ไม่ต้องหวังว่าจะเกิน3
เขาโอเค
เขาก็โอเคแล้วผมก็เข้ามหาลัยได้
แล้ว ได้เท่าไหร่
เกรดผมก็2 จุดนั่นแหละประมาณนั้น 2.8
โอเค
ครับผมแล้วก็เข้ามหาลัยรัฐบาลมหาลัย ชื่อดังได้
เออ
ผมแบ่ง2อย่างมันมีสิ่งที่ผมชอบกับสิ่งที่ผมรัก
อืม
สิ่งที่ผมต้องทำกับสิ่งที่ผมเลือกที่จะทำการเรียนคือสิ่งที่ผมต้องทำแต่ว่าการเล่นเกมคือสิ่งที่ผมเลือกที่จะทำ
อืม อืม
ผมต้องทำทั้งสองอย่างควบคู่กันไปให้ได้โดยที่ไม่เสียสักอย่าง
ผมมั่นใจนะครับว่าแฟนๆรายการเรื่องจริงนะไลฟ์ของเราเนี่ย น่าจะมีหลายคนเลยที่ชอบเล่นเกมและตอนนี้คิดว่าเฮ้ยวันหนึ่งฉันจะเป็นเกมเมอร์มืออาชีพได้หรือเปล่าเราจะคุยแต่ละคนเลยนะอยากจะเอาประสบการณ์ชีวิตของเขาว่าแต่ละคนมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังเมฆ
ครับผม
เจอแบบนี้ไหม
เจอไหมพ่อแม่ค่อนข้างปล่อยแต่ว่าอาการเดียวกันคือเราก็จะแบ่ง part กันเลยว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือการเรียนแน่นอนก็คือก่อนหน้านี้การเรียนเนี่ยผมเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคมาตลอดจนอยู่ในช่วงที่พลิกติดเกมผมติดหนักกว่าฮิวโก้แน่นอน
อืม ยังไงอ่ะ
ผมที่นอนอยู่ร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่เลย3 เดือน แต่ตื่นเช้ามาผมเอาชุดนักเรียนตื่นเช้ามาอาบน้ำในร้านเกมแล้วก็ไปเรียน แล้วก็กลับมาที่ร้านเกม3 เดือน
เล่าให้เหรอ
ใช่ครับ
จริงแล้วคุณจ่ายตังค์เขายังไงอ่ะ
แต่ว่า ก็คือก็ถ้าเล่นก็จ่ายตังค์แต่ถ้าไม่เล่นก็อยู่
เพราะร้านมันเปิด 24 ชั่วโมง
ใช่ครับก็คืออยู่กันจนเป็นสนิทเลยว่าแบบอยู่ได้
แล้วคุณเอาชุดนักเรียนมาเปลี่ยนไปโรงเรียนเสร็จปุ๊บกลับมาเล่นเล่นต่อแล้วตอนนั้นคือเล่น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 หลับไปหลับคือคาเก้าอี้
ใช่แล้วก็ตื่นมาไปเรียนต่อ
3 เดือน
แต่ว่าเกรดผม3กว่าเกือบ4ตลอด
เออ อ่ะอย่างนี้ว่าไม่ได้เอาอย่างนี้ว่าไม่ได้เพราะว่าเอ้าแล้วเอาเวลาตรงไหนท่องหนังสืออ่านหนังสือ
ใช่ครับ คือสำหรับผมถ้าเป็นช่วงมัธยมเนี่ย คือจะตั้งใจเรียนในห้องคือจบเลยทุกอย่างหนังสืออาจจะมาอ่านทบทวนบ้างตอนที่แบบเอ้ยตรงนี้เราลืมไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆอ่านหนังสือไหมอ่านน้อยมากช่วงมัธยมอ่านน้อยแต่ว่าเกรดที่ได้มาส่วนมากก็คือจะเป็นเกรดจากในห้องเรียนคือเราตั้งใจเรียนตรงนั้นให้จบเลยแล้วเดี๋ยวเราเอาเวลาไปเล่นเกม
อืม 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 อ่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้ทั้งสองคนเลยนะคือตราบใดที่ทำให้พ่อแม่เขาภูมิใจสบายใจว่าคะแนนต้องเท่านี้เรียนต้องเท่านี้ต้องเข้ามหาลัยนี้ได้เขาก็จะปล่อยใช่ไหมของฮิโก้เองก็ปล่อยของเม่เองก็ปล่อย
ครับ
บอสปล่อยไหม
แม่ขายของครับ
อืม
ขายของตามตลาดขายก๋วยเตี๋ยวเงี้ยครับแล้วเขาไม่มีเวลาดูครับ
อืม อืม
เขาก็เลยส่งผมไป ฝากไว้ร้านเกมแล้วผมก็เลยเล่นเกม ในร้านเกมมาเล่นมาเรื่อย
สำหรับบอสนี่คือ ไปเล่นได้เพราะแม่ไม่มีเวลาดูแลเพราะแม่ต้องขายของต้องทำงานใช่ป่ะแล้วเราเริ่มรู้ตัวว่าเราเป็นเกมเมอร์จริงจังตอนอายุเท่าไหร่
ครับ ช่วงปวสนี่คือเป็นช่วงที่แบบเริ่มมีการแข่งขันเกมแล้ว
อืม
ทีนี้คืออยากบอกแม่ว่าอยากทำอาชีพเนี้ย
อืม
คืออยากเป็น pro player
อืม
มันก็หาเงินเลี้ยงเราได้เหมือนกันนะก็เลยขอแม่ drop
เอาแต่เรา drop เรียนไว้ก่อน
คือจบปวสได้ เกรดมาแล้วครับจบปวสเกรดเฉลี่ย 3.70
คุณเป็นทั้งสามคนที่ไม่ธรรมดาเลยนะ
ครับ
คือ ถ้าเป็นสมัยก่อนเวลามีคนที่บอกว่าอ๋อเด็กติดเกมเด็กเล่นเกมคือในหัวผมนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
อ๋อโอเคเรียนอ่ะหนึ่งบ้างสองบ้างแต่ทุกคนนี่ก็คือจบตามที่ผู้ปกครองเขา require เลยว่าต้องเท่านี้เท่านี้เท่านี้
ครับ
แล้วถึงจะเป็นเกมเมอร์ได้ซึ่งสามคนนี้ก็ทำได้
ครับ
คนอื่นๆที่คุณปรินซ์เห็นมาเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้ไหม
ความจริงถ้าจะพูดคือว่ามันก็มีหลายแบบครับอย่างฮิวโก้เนี่ยผมบอกเลยว่าจบสถาปัตย์จุฬาอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือไปเล่าให้ใครฟังก็มีแต่คนแบบ เอ้ยมันมีนักกีฬาอีสปอร์ตที่จบจุฬาด้วยเหรอ
อืม
อะไรเงี้ยซึ่งมันมีคนอื่นอีกนะครับ
อืมอืม
ไม่ใช่มีแค่นี้แต่ขณะเดียวกันอ่ะมันก็จะมีหลายประเภทเด็กบางคนก็ เลือก drop เรียนอย่างเงี้ยก็มีหลายคน ผมพูดแฟร์ๆดีกว่ามันไม่ใช่ทุกคนหรอกที่จะ success with ดูแบบ เรียนโอเคเล่นเกมโอเคด้วย100%เนี่ยเราก็ต้องพูดแฟร์ๆแต่ว่าผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดอะมันสามารถประคองได้
อืม
แล้วถึงจุดหนึ่งอะถ้าวันหนึ่งคือ เขาเข้ามาสู่เส้นทางที่เรียกว่าเป็น pro player แล้วมีเงินเดือนมีรายได้แล้วอะถึงจุดนั้นอะจะเป็นจุดที่น้องๆเขาจะเลือก
อืม
บางคนก็เลือกที่จะเรียนไปด้วย เล่นไปด้วย
อืม
แต่บางคนก็จะเลือกที่จะ drop เรียน แล้วก็มาเล่นผมว่ามันเป็นจุดเปลี่ยน สำคัญเหมือนกันที่เขาต้องตัดสินใจดีๆว่าอันนี้คือเส้นทางที่ เขาจะเลือกแล้วอะ
ซึ่งมันก็ไม่ผิด
สำหรับผมผมคิดมันไม่ผิดนะ
อืม
ว่ามันก็คือแบบโอ้โหจบปริญญาตรีมาพูดตรงๆเดินเตะฝุ่นกันเต็มประเทศไปหมด
<laughs>
เขาก็ต้องเลือกแล้ว
คือ สามคนนี้ไม่เตะฝุ่นอยู่แล้วล่ะตอนเนี้ย
ใช่อะไรประมาณนี้ครับ
อ๋ออ่ะถ้าอย่างนั้นคุณปรินซ์เลยคิดว่า ไม่ว่าจะจบอะไรมาถ้ามีความสามารถในการแข่งขันในการเป็น pro player เนี่ย
ครับ
ก็สามารถยึดอาชีพนี้ได้
ครับ
ฮิวโก้ ในฐานะของมืออาชีพสายเกมเนี่ย
ครับ
เดือนหนึ่งเท่าไหร่
เดือนหนึ่งผมจริงๆมันไม่เท่ากันแต่ละบุคคลเขาเรียกว่าการเป็นเกมเมอร์เนี่ย
อืม
หรือว่า pro player เนี่ยมันมีการต่อยอดด้วย
อืม อืม
ซึ่งไม่ใช่ทุกคนที่จะต่อยอดตรงนั้นได้
<laughs> พี่ละกลัวคำตอบจริงๆแล้วเอาคร่าวๆคร่าวๆเท่าไหร่
คร่าวๆ ก็ หลักหมื่น หลักแสนหลักล้านก็มี
อ่ะแล้วฮิวโก้ได้อะไร
ของผมครับแล้วแต่ช่วงครับ
สูงสุดได้อะไร
หลักแสนครับ
นี่น่าจะเป็นเทปสุดท้ายที่ผมทำเรื่องจริงในไลฟ์แล้วนะครับจากนี้จะไม่เป็นเกมเมอร์แล้วเมฆอะ
ครับก็ถ้า peak ๆสุดๆก็หลักแสนต่อเดือนเหมือนกันครับ
เหรอ
ครับ
กับการเล่นเกมเนี่ยนะ
ก็ของผมเองดูแลทีมด้วยแข่งใช่ไหมครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือผมกระเถิบตัวเองไปเป็นสตรีมเมอร์ด้วย ก็คือเราจะได้สตรีมเมอร์ก็คือการนั่งเล่นเกมให้คนอื่นดู
อ๋อพี่เคยเห็นใน Facebook
ครับ ใช่ครับก็ถ้าเราผลักดันตรงนั้นไปได้เนี่ยมันคืออีกหนึ่งทางเลือกของอาชีพ
อ่า
ที่จะสามารถสร้างรายได้ให้เราได้
อ่า
และจริงๆเป็นรายได้ที่ได้จากต่างประเทศด้วย ก็คือเรา stream บนแพลตฟอร์มต่างๆมีหลายแพลตฟอร์มครับเราจะได้หลักเงินเดือนเงิน donate เงินที่เขาอยากจะให้แล้วแต่เลย
คือสมมุติเรา stream อยู่เงี้ยคนเขาชอบฝีมือเราเขาก็โอนเงินโอนมา10 เหรียญอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
มีไหม
มีครับ
จริงเหรอ
มากสุดที่ผมเคยได้น่าจะแบบโอนมาทีหนึ่งแบบ เกือบหมื่นก็มีครับแล้วแต่เลยครับแล้วแต่เดือนแล้วแต่ช่วงวันแล้วแต่คนที่มาดูว่าเขามีเหลือไหม
นี่ไงพี่ถึงชอบเรื่องจริงนะไลฟ์มันเป็นอย่างเงี้ยคุณได้เห็นอีกหลายมุมมองในหลายอาชีพเลยที่สามารถสร้างรายได้โดยเฉพาะเพราะโควิดเนี่ยทุกคนมาเล่นคือเล่นอยู่ที่บ้านป่ะ
ใช่ครับ
ครับ
เห็นไหมไม่ต้องออกจากบ้านไม่ต้องกลัวเรื่องไวรัสโควิดด้วยแล้วก็ได้ตังค์เป็นแสนด้วยถ้าไม่นับ3คนเนี้ยเราจะวัดได้ไงว่า เด็กคนเนี้ยที่เห็นเล่นเกมที่ไปนั่งร้านเกมบ่อยๆเนี่ย
ครับ
คนเนี้ยมีคุณสมบัติในการเป็น pro player ในอนาคต
คืออย่างแรกฝีมือก่อนถ้าแบบแรกต้องฝีมือเก่งอยู่แล้ว
อืม อืม
อย่างน้อยก็ต้อง มันก็มีอย่างเช่นแต่ละเกมมันจะมีการแข่งลง rank กันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องอยู่อันดับ top
มันวัดยังไงอ่ะ
คือก็คือเล่นชนะมันจะได้คะแนนบวกขึ้นมาแล้วก็สะสมสะสมอันเนี้ย
อ๋อเราวัดกันที่ตัว คะแนนเลยอืม
คือมันคือจุดวัดเบื้องต้นแต่หลังจากนั้นนะครับมันจะมี detail กว่านั้นอีกเยอะอย่างเช่น
อืมอืม
มันต้องอย่างที่คิวโก้บอกเมื่อกี้มันต่างกันคือต้องเล่นแบบมีเป้าหมาย ทุกเกมที่คุณเล่นน่ะมันต้องมีเป้าหมาย
หมายถึง
อย่างเช่นกดเข้าเกมไปเกมหนึ่งอย่างเงี้ย ต้องรู้ว่าครั้งเนี้ยเราจะเล่นเพื่ออะไร เอ้ยเราจะไปฝึกยิงให้มันเก่งขึ้น ไปฝึกการคุยกับเพื่อนให้ได้รู้เรื่องมากขึ้น
อืม อืม
มันมีตัวฮีโร่บางตัวจะต้องเล่นเราไม่ถนัด
อืม
เราต้องการจะไปฝึกตัวนี้
อืม
มันไม่ใช่แค่กดเข้าไปแบบเออสนุกอ่ะ มันไม่ใช่แค่นั้นแหละ
โอ้
มันต้องมีเป้าหมาย
พวกคุณลึกขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ครับ
พี่ได้ Play 5มาอย่างแรก <laughs> พี่กดพี่เล่น Overcooked อะเล่น cooking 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 อะเอาแค่ผ่านด่านไปได้มีความสุขแล้วอะ
<laughs> แล้วก็อีกอันหนึ่งคือมันต้องมีความรับผิดชอบ
อืม
คือความรับผิดชอบสำคัญมากคือนักกีฬาอีสปอร์ตเนี่ยมันไม่ต่างกับนักกีฬาทั่วไปเลย
อืม
มันมีตารางฝึกซ้อมที่ fix เอาไว้
วันนี้จริงๆคือเราซ้อมกันเอง4คน8คนเพราะว่าเราจะ ฝึกทีมเวิร์กระหว่างทีมใหญ่กับทีมเล็กเพราะว่าตอนนี้เราแบ่งเป็น2ทีมครับ ทีมใหญ่ทีมเล็กจะค่อนข้างที่จะสูสีกันแต่ต้องดูว่าแต่ละคน skill play ในการ fight จะเป็นยังไงแล้วก็ฝึกการปาระเบิดฝึกการสื่อสารกันว่าแต่ละทีมจะมีความสื่อสารที่ดีขึ้นยังไงครับ
แล้ววันนี้เราวางตัววางตำแหน่งในการเล่นเป็นยังไงบ้างครับ
คือชุดใหญ่ก็จะเป็นชุดใหญ่มาตรฐานเลยที่แข่งแล้วก็ชุดเล็กเนี่ยจะมีผมเนี่ยลงไปเสริม เรื่องการเล่นในแนวหลังแล้วก็คุยกับน้องๆว่าควรจะพัฒนาอะไรตรงไหนยังไงครับ ก็เดี๋ยวเราต้องไปนั่งวิเคราะห์ดูว่าน้องๆฝั่งนู้นทำได้ดีขนาดไหนครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราลงไปเป็นฐานะโค้ชด้วยไม่ใช่ผู้เล่นเราแพ้เราอ้างได้ <laughs> เราแพ้เราอ้างได้แล้วเพราะว่าเราจริงๆเราไม่ได้เป็นนักแข่งครับ
จริงๆโดยรวมก็ดีฮะพอเราไฟท์กับทีมนี้แล้วได้รู้ ข้อผิดพลาดของเกมทีมใหญ่กับทีมเล็กอะไรเงี้ย
ก็สำหรับผลงานที่ผ่านมานะครับคือตอนนี้เรามีทีมอยู่ประมาณ4ทีม มี1ทีม Free Fire นะครับ
อืม
ก็ล่าสุดเพิ่งได้ที่2ของเอเชียมา แล้วก็ที่2ของไทยในซีซั่นล่าสุดแต่ว่าซีซั่นก่อนหน้านี้ได้แชมป์ของประเทศไทยแล้วก็อีกทีมหนึ่งพอดีไม่ได้มาเป็นทีม
อืม
PUBG ก็เพิ่งจะได้ที่7ผมใช้คำว่าที่7ของโลกก็ได้เพราะว่ามันมีทีมจากเกือบทั่วโลกอะไปแข่งที่จีน
อืม
เมื่อปลายปีที่ผ่านมาครับได้ที่7มานะครับแล้วก็เราก็จะมีทีม
ครับ อืม
ROV ซึ่งก็เคยได้แชมป์โปรลีกที่ไทยเคยไปแข่งต่างประเทศหลายอันอยู่ก่อนหน้านี้และฮิวโก้ก็เคยอยู่ทีมนั้นแล้วก็เป็นทีมชาติที่เล่าให้ฟังไปนะครับ
อืม
แล้วก็ตอนนี้มีทีมใหม่เป็น LL Wild Rift เนี้ยตอนนี้ฮิวโก้ดูทีมนี้อยู่ก็เป็นเกมใหม่ที่เรากำลัง
อันนี้เป็นโค้ช
ปั้นขึ้นมาอยู่เคยได้แชมป์รายการหนึ่งแล้วในประเทศไทย
เป็น player
อ๋อเป็น player โอเคแล้วเมฆอ่ะ
ครับ แม่อยู่ทีม Free Fire ครับผู้จัดการทีม
Free Fire ครับใช่ครับ
แล้วเมฆสิ่งที่ผ่านมาเราได้อะไรมาบ้าง
จริงๆถ้าสำหรับทีมนี้เนี่ยก็ได้แชมป์ Pro League ของไทยมาครั้งหนึ่งที่2แล้วก็ที่2เอเชียครับ แล้วก็ถ้าก่อนหน้านี้ก็คือเคยอยู่ ROV ก็เคยได้แชมป์ International ของ ROV มา1รายการครับ
เก่งมาก บอสอะครับ
ผมเป็น player Free Fire ครับ
อืม
ได้ อย่างที่พี่ปิ้นได้พี่กล่าวไปเลยได้แชมป์ในประเทศไทยแล้วก็รองแชมป์แล้วก็ ล่าสุดไปแข่งเอเชียมาได้รองแชมป์เอเชียครับ
Free Fire ของเรา และนี่คือ Free Fire Pro League Season 3
ดาว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นตัวหลังมาตัวหลังเข้าไปแล้วหลังเข้าไปแล้วหลังเข้าไปแล้ว
เฮ้ยมันดึง
ยังไม่ดาว
เฮ้ยจะดาวจะดาวจะดาว
รู้จักคาเว่นป่ะ
เจลเองครับล่วงไปแล้วตรงนี้
ได้สวยนะแต่ระเบิด 77ฮะ
โอ้โหสวยจริงๆครับแล้วบุกเข้ามาระเบิดดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งไปครับปูมกอนครับ headshot เข้าไปแล้วเหลืออีกแค่2คนเล่นบอกกันไว้ก่อนนะ
อุ้ยแต่ทุกคนสวยดาวไปสักเอกก็ตรงนี้จังหวะเล่นลูกกันเกมบุ๊กทำได้สวยแล้วลูกนี้เกมบุ๊กเก็บ2เลยครับสุดแสบ
หน่อยเล่นกล้องหน่อยน้อง
ดมมือตัวเองไปก่อน
อันดับ 2 ของเราที่จะเข้าสู่รอบ Play-in ของ Free Fire Continental Series ของเรานะคะคือ King of Gamer Club ค่ะ 146 คะแนน ไม่ธรรมดาจริงๆ 3 ทีมนี้ค่ะจะเป็นตัวแทนและความภูมิใจของประเทศไทยค่ะ ในการไปแข่งขันต่อในระดับเอเชียนั่นเองค่ะ
คนที่ดูอยู่ตอนเนี้ย
ครับ
เขามีความสามารถมากกว่าเด็กติดเกมมากกว่านะแต่ไม่เก่งเท่าพวกนี้
ครับ ครับ
มันจะมีพื้นที่ต่างๆ ที่เขาสามารถเขาเรียกว่า โอเค กระจายความเก่งของเขา
โอเค
ไปรับเงินเดือนได้ไหม
ผมคิดว่าจริงๆแล้วอันนี้ดีมากเลยครับ คือช่วงหลังๆมาเนี่ยปี2ปีมาเนี่ยเราหลายๆทีมหรือคนในวงการเนี่ยพยายามต้องการจะบอกสังคมว่า วงการ e-sport เนี่ยมันไม่ได้มีแค่นักกีฬา ในวงการ e-sport เองเนี่ย มันก็มี career path หลายอย่าง ถ้าอยู่ไม่เป็น pro player ไม่ได้อยู่ในทีมอ่ะอยู่เป็นไปอยู่ division 1ไหม มันก็มีทีมที่ลีกรองลงมาอ่ะอันนี้ก็เป็นนักกีฬาได้ นอกจากนั้นก็ไปเป็นโค้ชไหมผู้จัดการทีมเป็นนักพากย์อย่างในทีมหนึ่งเนี้ยมีผู้จัดการทีมที่มี analysis คนวิเคราะห์แผน คนประสานงานทุกอย่างอ่ะต้องจำเป็นต้องใช้คนที่มีความรู้เกี่ยวกับเกม คือต้องเล่นเป็นเพื่อเวลาสื่อสารกันอ่ะ มันจะได้รู้เรื่อง ที่จริงมันมีกว่านี้อีก มันไปถึงเนี่ยอยากเป็นเจ้าของทีมไหมอยากไปทำอีเวนต์เกี่ยวกับเกมไหมโอ้โหมันคือมันมีหนทางให้ไปได้เยอะมากครับ
เฮ้ยพอคุณบอกว่าอยากเป็นเจ้าของทีมไหมผมว่า นี่อันนี้ผมสนใจตรงนี้นะ ว่าอายุ 40 กว่าอย่างเราเนี่ย เป็นเจ้าของทีมได้เปล่าวะน่าคิดไม่แน่ 2021 โควิดอย่างเงี้ยผมอาจจะเป็นหนึ่งในเจ้าของทีมก็ได้ ในเมืองไทยของเราเนี่ย การแข่งขันเกม e-sport มันอยู่ระดับไหนอะมันอยู่ระดับแบบเกาหลีไหมอยู่ญี่ปุ่นอยู่อเมริกาไหมระดับไหนอะ
ผมคิดว่าถ้านับเรื่องฝีมือครับ คนไทยเหมือนทุกเรื่องเลย สู้ประเทศอื่นได้หมดแหละ ทุกๆเกมเราจะมีคนไทยเข้าไปอยู่ในลีกระดับโลกเต็มไปหมดมีนักกีฬาไทยที่ไปอยู่อเมริกาไปอยู่ทีมที่เป็นระดับโลก แต่ถ้าพูดภาพรวมเนี่ยผมว่าอุตสาหกรรมนี้ในประเทศไทยอ่ะมันเพิ่งเริ่มต้นพอมันเริ่มมาสักถ้าจะนับจริงๆอ่ะมันเป็น10 ปีแล้วแหละ ที่มันเริ่มมีการแข่งในประเทศ แต่มันเริ่มจะมาเป็นรูปเป็นร่างจริงๆอ่ะผมคิดว่า 2-3 ปีนี้แหละแล้วมันก็กำลังอยู่ในช่วง develop อยู่หลายๆอย่าง พวกคนที่ทำทีมก็กำลังเรียนรู้อยู่ว่าเอ้ยเราจะต้องทำทีมไปในทิศทางไหนขณะเดียวกันสปอนเซอร์ต่างๆภาคธุรกิจอื่นๆเนี่ยเขาก็กำลังหาวิธีอยู่ว่าเขารู้แหละว่า e-sport อ่ะมันกำลังมาแต่เขาอ่ะจะเข้ามาในวงการนี้ในรูปแบบไหนดี
อืมจะมาลงทุนยังไงบ้าง
ใช่ขณะเดียวกันภาครัฐก็เหมือนกันเขาก็หา way เอ๊ะว่าจะ balance ยังไงเขาก็ มีความกังวลระหว่างไอ้เรื่องเด็กติดเกมเนี่ยกับเรื่องกีฬาเนี่ยเอ๊ะสรุปมันจะเป็นกีฬาหรือไม่เป็นกีฬา หรือเขาควรจะสนับสนุนหรือควรจะห้ามกันแน่
เอาแล้วตอนนี้ภาครัฐเขาเข้าใจถึงขนาดไหนละ
คือ technically เนี่ยมันเป็นกีฬาแล้วครับเพราะว่ากกทรับรองแล้ว
อ๋อเหรอ เออ
มีสมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทย
อ่าใช่อันนี้รู้
ใช่แล้วก็มีการแข่งในระดับเอเชียนเกมฮิวโก้เงี้ยเป็นทีมชาติ อีสปอร์ตชุดแรกของประเทศ
อืม
ไปแข่งเอเชียนเกมตอนที่จาการ์ตา
อืม
ล่าสุดอย่างเงี้ยครับ มันก็เริ่มเห็นภาพชัดเจนแล้วแต่ ก็จะมีบางส่วนแหละก็ยังมีบางส่วนเขาก็ยังมองอยู่ว่าไม่รู้ว่ายังไงคำว่าเกมยังไงก็ผิด
มันก็คือเกม
ใช่คือ
มันก็คืออาตาลิสมัยก่อน
ภาครัฐเองก็มีทั้งฝั่งที่ผลักดันแล้วก็มีฝั่งที่ใช้คำว่าเป็นห่วงละกัน
เข้าใจ
ทั้งสองฝั่งอยู่เขาก็ต้องคุยกันเองครับ
แล้วต่างประเทศน่ะเขาสนับสนุนนักกีฬาแบบนี้100%หรือยังอย่างเกาหลีญี่ปุ่นอเมริกาอย่างเงี้ยเขาสนับสนุนแบบนี้หรือยัง
คือเขาผมคิดว่าจากที่ไปมาผมเพิ่งไปเกาหลีมาครับปีที่แล้วครับก็ไปคุยกับทีมต่างๆที่นู่นเนี่ยอย่างเกาหลีอย่างเงี้ยเขา support แหละแต่ขณะเดียวกันเขาก็มีกฎ แน่นอนว่ามันไม่มีใครปล่อยฟรีแบบ ดันสุดริมที่ประตูโดยไม่มีกฎ
อืม อืม
ซึ่งกฎของเขาเนี่ยจะว่าไปแล้วเนี่ย มันเป็นการสร้างขึ้นมาเพื่อทำให้วงการอ่ะ
อืม
มันดีขึ้นอย่างเช่น ถ้าเกิดการล้มมวยอย่างเงี้ยแข่งกันแล้วล้มมวยอย่างเงี้ยเขามีโทษถึงติดคุกอะไรกันเลยครับมีปรับมีติดคุกเลย
จริงๆติดคุกจริงๆเลยเหรอ
ใช่ครับมีคนโดนแล้วจริงๆด้วย
เหรอ
อย่างเงี้ยมันคือการควบคุมในมุมพวกผมบอกว่าไอ้ควบคุมแบบเนี้ยพวกผมโอเค
เออว่ะ เออ
อย่างเช่น จ้างกันเล่นเกมอะไรที่มันผิดกฎอะไรเงี้ยครับ
เข้าใจ
มีความผิดแบบมีติดคุกอ่ะ
เออเออเออ
แต่ของเรามันยังไม่ถึงขั้นนั้นของเรายังมาคุยกันถึงแค่เรื่องจัดเรตติ้งเรื่องห้ามเกินเวลาอะไรเงี้ย
อันนี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นใช่ไหม
อย่างจีนอย่างเงี้ยครับ คือจีนอ่ะอุตสาหกรรมเนี่ยเขาไปไกลมาก คือเงินรางวัลอะไรของเขานี่มัน
เยอะมาก
ต่างกับเราแบบของเรายังคุยกันเรื่องเลขแบบล้านแบบตัวเดียวอ่ะ5 ล้าน6 ล้าน9 ล้านอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหนั่นมันก็เยอะแล้วนะ
แต่ของจีนนี่เขาไปเป็นร้อยล้านแล้วครับ
จริงเหรอเอาอย่างนี้สุดท้ายจริงๆแล้วถ้ามีเวลาเยอะกว่านี้ผมมีเรื่องที่จะถามคุณอีกล้านอย่างเลยอยากให้สี่คนฝากหน่อยกับคนดูของเราเนี่ย ถ้าเขามีความฝัน อยากจะเป็นอย่างเราวันใดวันหนึ่งในอนาคตเนี่ย แนะนำเขาหน่อยเริ่มที่ยูโก้เลย
ผมก็อยากจะฝาก น้องๆน้องๆหนูๆทุกคนนะครับว่า ถ้าเกิดมีความฝันที่จะเป็น pro player นะครับก็ขอให้อย่าเพิ่งก้าวกระโดดไปที่ณจุดนั้น ขอให้มองณจุดปัจจุบันก่อนว่าเฮ้ยเราต้องมีสิ่งที่รับผิดชอบ สิ่งที่เราอยากจะทำมันเพื่อความฝันจริง ๆทำมันควบคู่ไป หาวิธีทำมันควบคู่ไปให้ได้ เป็นหนึ่งนั่นคือคุณเริ่มที่จะเป็น pro player แล้วเพราะว่าคุณมีความรับผิดชอบ
อืม
ครับสำหรับผมก็ไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่กำลังจะเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่หรือว่าผู้ใหญ่อยู่แล้วขอให้มองว่า e-sport เป็นหนึ่งอาชีพอาชีพหนึ่งที่เทียบเท่ากับอาชีพอื่น
อืม
ซึ่งถ้าเราตั้งใจกับมันจริงๆแล้วเรา มุ่งมั่นกับมันจริงๆแล้วแล้วขอให้มันทำให้มันเต็มที่ครับเพราะว่าถ้าทำเต็มที่ยังไงน้องก็มาถึงฝันแน่นอนครับ
ขอบคุณเมฆเชนบอสครับ
อยากฝากถึงพี่ๆน้องๆครับที่อยากเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตอย่าทิ้งการเรียนคือเราต้องทำควบคู่ไปอะครับประมาณนี้ครับพี่
ทำให้ได้ถึงฝันนะแล้วสุดท้ายครับเชิญครับเป็นครับ
ครับผมอยากบอกไปถึงครอบครัวแล้วกันครับเพราะว่า มีผู้ใหญ่หลายคนพอรู้เราทำทีมเนี้ยก็มาปรึกษาว่าเอ้ยลูกติดเกมจะต้องทำยังไงดีผมอยากให้ข้อสั้นๆง่ายๆเลยครับว่าเวลามันเกิด conflict ในครอบครัวเรื่องเนี้ยผมอยากให้คุยกันแล้วก็หาทาง compromise กัน อย่าห้าม 100% แต่ก็ไม่จำเป็นต้องไปปล่อย 100% เหมือนกันครับหาจุดที่พอเหมาะต่อรองกันอย่างเช่นขอเล่นเกมแต่จะรักษาผลการเรียนและก็ทำให้ได้ตามที่สัญญาไว้แล้วก็น้องก็จะมีโอกาสที่จะก้าวเดินมาในเส้นทางนี้ได้ครับ
คุณผู้ชมครับนับจากนี้ไปนะทุกคนจะต้องเปลี่ยนมุมมองแล้วก็ปรับทัศนคติที่มีต่อการเล่นเกมกันใหม่แล้วนะครับเพราะว่าคงไม่มีใครคิดว่าการเล่นเกมที่ครั้งหนึ่งเนี่ยมันเป็นเพียงกิจกรรมสันทนาการที่ไม่มีอะไรมากไปกว่าความบันเทิงแค่นั้นน่ะมันจะสามารถเปลี่ยนมาเป็นธุรกิจคลื่นลูกใหม่ที่จะสร้างโอกาสสร้างอาชีพได้อย่างทุกวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณทั้ง4ท่านมากๆเลยเกี่ยวกับเราในวันนี้
ขอบคุณ
ครับ
ดีใจมากเลยนะครับที่เรียกว่าได้เจอกับแชมป์ตัวจริงได้เจอกับผู้จัดการตัวจริงคนที่ดูแลความสำเร็จของเราแบบนี้ครับเรื่องจริงนะไลฟ์ของเรานะครับจะมีเรื่องราวดีๆมาให้ชมกันต่อในช่วงหน้าแนะนำว่าใครก็ตามที่ตอนนี้รู้สึกว่ากำลังท้อแท้ชีวิตรู้สึกสิ้นหวังและหมดกำลังใจที่จะลุกขึ้นมาสู้ต่อต้องดูเรื่องนี้ครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสักครู่เดียวครับ
ครับ
รู้สึกดีใจผมแล้วก็ภูมิใจตัวเองนะที่เราได้เป็นแบบนี้แต่เราก็ยังหาเงินช่วยพ่อแม่ช่วยปู่ย่าได้ครับ ใครที่คิดท้อแท้อย่าไปท้อแท้กับเรื่องเก่าๆผมผ่านมันมาได้เราก็ดีแค่ไหนครับผมเรา ยังมีชีวิตอยู่เราก็ต้องสู้กันต่อไปครับผม
เรื่องจริง Night Life.